ปีนี้นะครับ3BL Thailand เนี่ยเราจัดครั้งแรกเราเรียก season 2022 นะครับลีกของเราเนี่ยจะมีคะแนนสูงกว่าลีกทั่วไปในประเทศไทยกว่า 10 เท่านะครับก็หมายถึงว่าทีมชนะเลิศเนี่ย คนหนึ่งเนี่ยจะได้คะแนน 15,600 คะแนนทั้ง 4 คนเลยนะครับซึ่งนักกีฬาไทยเนี่ยถ้าเราสามารถทำคะแนนได้ดีนะครับเขาก็จะไปบวกกันจะไปรวมกับ รวมกันเป็นคะแนนของประเทศนะครับคะแนนประเทศเนี่ยเราไปสู้กับประเทศอื่นเราต้องอยู่1ใน 25ที่สูงสุดของโลกเราจะได้เข้าไป qualify โอลิมปิกที่ปารีสนะครับตอนนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราแข่งไป4ราวแล้วนะครับ4ราวเนี่ยทำให้ประเทศไทยตอนนี้อยู่ในอันดับประมาณ 28-29 แล้วนะครับหลังจากวันนี้เราแข่งอีกราวหนึ่งคะแนนจะเพิ่มขึ้นไปอีกก็มีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ที่ประมาณ 25 ของโลกได้นะครับนั่นก็จบซีซั่นนี้เรามีโอกาสแต่ว่ายังไม่จบเท่านั้นนะครับคือปีหน้าเรามีปี 33 BL Thailand ปี 2023 อีกคะแนนตรงนั้นนะก็จะมาบวกยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถมีคะแนน อยู่ในประเทศที่ต่ำกว่า 25 ของโลกก็หมายความว่าเราจะได้ไป qualify ที่ปารีสนะครับค่อนข้างมั่นใจได้นะครับ
ซึ่งจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยเลย
ครับสำหรับผู้ชายนะครับ
ผู้ชาย
เราจะได้เป็นครั้งแรกค่อนข้างมั่นใจครับว่าเราสามารถไป qualify ที่ปารีสได้ครับ
พูดถึงภาพรวมการจัดแข่งขันในปีนี้หน่อยครับพอใจมากน้อยแค่ไหน
โอ้ดีมากเลยครับครั้งนี้เนี่ยเราพยายามที่จะทำให้ลีกเราเนี่ยเป็น ลีกที่ยิ่งใหญ่นะครับโดยที่ 10 3x3 เนี่ยสนามสามารถย้ายไปย้ายมาได้เราจะเลือก location ซึ่งเวลาเราถ่ายทอดแล้วเนี่ยออกไปสู่ต่างประเทศเนี่ยที่ในหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็จะเห็นวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับเห็นตึกราบ้านช่องของเรานะครับโดยเฉพาะที่เราไปลานคนเมืองเนี่ยจะมีวัดสุทัศน์อยู่อันนั้นสวยงามมากครับมีหลายประเทศนี่เขาก็สนใจครับว่า ประเทศไทยทำได้ดีมากสามารถโชว์แลนด์มาร์คของประเทศไทยได้อย่างดีอย่างเงี้ยครับคือเราก็ดีใจครับที่สามารถจะโชว์เรื่องของการท่องเที่ยวได้และเรื่องการแข่งขันนี่ก็มันมากสนุกมากเราเชิญนักกีฬาระดับโลกเข้ามานะครับประมาณ 20 คนนะครับผู้ชาย 16 คนผู้หญิง 4 คนแล้วก็เอานักกีฬาเก่งๆของเราที่คัดเข้ามาเนี่ยเอามาผสมกันเกมทั้ง 3-4 ราวรวมวันนี้ 5 ราวเนี่ยโอ้สนุกดุเดือดมากนะครับเป็นอะไรที่ อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามนะครับว่ามันมาก
ผลตอบรับออกมาดีเช่นนี้ในปีหน้าต้องมีอีกครั้งแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ 3BL Thailand ปี 2023 เนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นนะครับโดยที่เราจะต้องคัดนักกีฬาเราเชื่อว่านักกีฬาเยาวชนไทยจำนวนมากครับเมื่อเราเห็นซีซั่น 2022 แล้วเนี่ยอยากเข้ามาร่วมเล่นกับนักบาสต่างประเทศที่ดูดีอยากซ้อมกับเขาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเวลาเราจะคัดเลือกเนี่ยเราจะประกาศออกไปนะครับอยากให้นักกีฬาเก่งๆนะครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับเข้ามาสมัครเข้ามาซึ่งถึงวันเวลานั้นเนี่ยเราจะประกาศออกไปทีนะครับ